วัดกันไปเลยศึกสองตัวแม่แอนทองประสม vs อั้มพัชราภางานนี้เดือดทะลุจอ ละครลงจอฉายพร้อมๆกันจุดประเด็นถูกจับมาเปรียบเทียบอีกจนได้ระหว่างสองตัวแม่จากสองช่องแอนทองประสมจากละครเกมรักทรยศทางช่อง3และอั้มพัชราภาจากละครลมพัดผ่านดาวทางช่อง7เรียกว่าศึกนี้คู่ขี้สมศักดิ์ศรีสุดๆแต่สรุปแล้วเรตติ้งยกแรกใครปังใครพังไปเช็คกันเลย เริ่มที่เกมรักทรยศยังคงแรงต่อเนื่องโดยพุธพฤหัสที่ผ่านมาได้ไปที่ 3.18 และ 3.48 ในขณะที่ลมพัดผ่านดาวเปิดตัว2ตอนแรกยังเป็นฝ่ายเพลี่ยงพล้ำโดยได้ไปที่ 2.9 และ 3.1